เป็นอะไรใช้ยาสีฟันมานะ พูดไทยได้ไหม หรือว่าเว้าผู้ไทย
เว้าผู้ไทยไม่รู้เลย
เว้าผู้ไทยรู้เรื่องกว่าเนาะ ใช้มาเหิงแล้วบ่ยาสีฟันนั่น
ใช้มาเหิงแล้ว
ใช้มาเหิงแล้วเนาะ ใช้แล้วเป็นอะไรแด่
ใช้แล้วมันก็มีเจ็บแข้ว แล้วก็มีปวด
มีปวด
แต่เก่ามันก็เคยปวด
เคยปวดมาก่อน
เคยปวดมาแล้ว
กลิ่นปากก็หอม
กลิ่นปากก็มีกลิ่น
มีกลิ่นสบายมั่นใจทั้งคืน
ค่ะ
ใช้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นปากเลย
ไม่มีค่ะ
ของสามีก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เช็คแล้วเมื่อคืนไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ <laughs>